สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่วัดใหม่มงคลถาวรนะครับ ผมก็มาถึงวัดแล้วมาทำบุญที่วัดใหม่มงคลถาวรจังหวัดนครนายกนะครับ ตอนนี้อยู่กับหลวงพ่อหล่อนะครับ อยู่กุฏิหลวงพ่อหล่อนะครับ นี่ครับ กุฏิหลวงพ่อหล่อครับผม อย่าลืมครับ ก็ ผมมาทำบุญกับลูก นะครับ หวังว่าคง เนี่ยผมก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างในกุฏินะครับผม ครับก็ พาลูกสาวมานะครับเนี่ย มาทำบุญกัน นะครับ ทำบุญกัน ที่วัด มงคลถาวรนะครับ เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อกันนะครับ พ่อขึ้นไปข้างบน นี่ผมก็ได้มาทำบุญ ที่วัดแล้ว นะครับมีถวายน้ำถวายปัจจัยแล้วก็ ช่วยค่าน้ำค่าไฟที่วัด ครับผม <coughs> ผมก็จะมาช่วยค่าน้ำค่าไฟที่วัด ครับผมนะครับแล้วก็ดูกันครับ ดูนะครับ <coughs> นะครับ ก็ มาไหว้พระ สักหน่อยนะครับ ไหว้พระครับผม ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่ง มือใหม่ครับมือใหม่มือใหม่ ครับผม
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้มาแค่ขโมยอ่ะมาทำไม่ดีไม่ร้ายอย่างอื่นเนี่ยอันตรายนะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตามจับคนร้ายหน่อยช่วงนี้ขโมยเยอะจริงๆคุณผู้ชมเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับขโมยเหมือนกันเจอแบบนี้เจ็บใจมาก
นะครับ เป็นนั้นว่า เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เราจะไป ช่วยค่าน้ำค่าไฟ หลวงพ่อ ถวายหลวงพ่อไปแล้ว นะครับ นี่ตู้ ถวายครับผม ครับ ทำบุญช่วย ค่าน้ำค่าไฟ ก็ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งทำ คลิปที่2บางทีก็อาจจะทำยังไม่เก่งก็จะพยายามทำ ไปเรื่อยๆให้ดีกว่านี้ เพราะบางทีกล้องมันก็ไม่ค่อยชัดคมไปเท่าไหร่ ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่องให้พ่อหน่อยแล้ว
ก็อย่า
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ ฝากช่องให้พ่อ
ฝากช่องสายทำบุญชุมชนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ลูกชายครับนั่นแหละ ครับผม กุฏิหลวงพ่อหล่อ นะครับ วัด มงคลถาวรนะครับผม การใจอยากจะมาทำบุญ